ดูกันต่อ ดูเรื่องหวยไหม
ดีค่ะ
เอาที่ถูกหวยก่อนก็แล้วกันอันนี้อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายคนอยากจะเปิดประตูดวง
ที่สุพรรณบุรีค่ะมีนักร้องท่านหนึ่งนะคะปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะไปบนบานกับหลวงพ่อดำวัดหนองเพียรเอาไว้ก็เลยเป็นที่ฮือฮาเลยนะคะสำหรับ
ถวายอะไร
นักร้องลูกทุ่งเงาเสียงของคุณสอนเพชรสอนสุพรรณไปบนบานเอาไว้ว่าถ้าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจะนำวิทยุทรานซิสเตอร์มาแก้บนอันนี้ข้อ1นะคะข้อ2จะร้องเพลงถวายหลวงพ่อดำด้วยและข้อ3บอกว่าจะนำเก๋งโตโยต้าแคมรี่ที่ใช้อยู่เนี่ยค่ะเอามาถวายให้ค่ะ
ปรากฏว่าถูกจริง
ถูกจริงๆ1ใบนะคะ รางวัลที่1เมื่องวด1สิงหาคมที่ผ่านมาคุณประเสริฐพรแตงโสภาหรือชื่อในวงการก็คือประเสริฐพรดาวสุพรรณหัวหน้าวงดนตรีลูกทุ่งประเสริฐพร
ฟังเสียงดูไหม
ค่ะ
หลวงพ่อดำ ฟังในวันที่มาแก้บนที่ถูกหวยรัฐบาลรางวัลที่1วันที่12คือวันแม่วัน12สิงหาคมนี้นะครับ
โธ่เอ๋ยนางเรียมเองช่างไม่เจียมกะราหัวบ้าง นี่เองลงเดินผิดทางลืมถิ่นลืมบางให้คนเขาลือ ลืมแม้เสียงขลุ่ย ไอ้ทุยเขาว่ามันซื่อ จนใครเขาก็ลำลือว่าใจเองหรือมันโคตรเหลือคน หากแม้นเรียมฟังกลับหลังมายังบ้านนานี้เถิดบ้านนาถิ่นที่เจ้าเกิดกลับมาเสียเถิดนาเรียมนามน ของทุ่งบ้านนาเกิดมาก็มีสุขล้น ถึงใครเขาว่าเหลือคนช่างเถอะหน้ามนไม่หนักหัวใคร เรียมเอ๋ยจงฟังคำพี่นี้ว่า กลับคืนบ้านนาเถิดนา อย่าให้เขาว่าทำไม อย่าหลงลืมตัวอย่ามัวหลงกรุงอยู่ยาย เรียมเอ๋ยเจ้ารู้หรือไม่ ว่ามีผู้ใดเขายังเฝ้าคอย พี่แสนยินดีหากเรียมของพี่กลับคืนบ้านเก่า ทุกวันพี่ นี้ยังเฝ้า คอยเจ้าจิตใจเลื่อนลอยอยู่ตามประสา ของชาวบ้านป่าดงดอยเรียมเอ๋ยเห็นใจพี่หน่อยว่าพี่ยังคอยรักเจ้าคนเดียว พี่แสนยินดีหากเรียมของพี่กลับคืนบ้านเก่า ทุกวันที่นี้ยังเฝ้า คอยเจ้าจิตใจเลื่อนลอยอยู่ตามประสา ของชาวบ้านป่าดงดอยเรียมเอ๋ยเห็นใจพี่หน่อยว่าพี่ยังคอยรักเจ้าคนเดียว
เดี๋ยวหยิบมาได้เลยครับหยิบมาได้เลยนะครับ